เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกรับโบนัสสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดเพิ่มทันที เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนระบบของคาวบนมือถือเครื่องหนึ่ง UgPhone จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ประหยัดขึ้น สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ต ตัวละครเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปเลยครับ วอมันลำบากอะดิ มันไม่เด่นไม่อะไรเลยอะในเวอร์ชันเนี้ย มันตีคนมันก็ไม่ล้มอะมันตีอะไรก็ไม่ล้มอะมัน มัน drop ไปเยอะอะไม่เหมือน พี ซี อะเหมือน พี ซี อย่างเงี้ยมันน่าเล่น มัน nerf มัน buff แบบหน้าแดงให้ใช้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยมันน่าเล่นอยู่นะ แต่นี่คือวอลมันก็ยังเป็นวอลไง มันเผาค่าป้องกันเยอะไปอะ พี ซี มันลดค่ากันคีดาลดอะไรพวกเนี้ย มันใช้ในดันได้ไงหน้าแดงไง แต่ mobile ยังเป็นแบบเดิมอะ มันไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรอะ ลำบากครับ ถ้าวอลมัน buff มาเล่นง่ายเหมือนนี่มันโอเคนะผมว่าคุณจูได้เล่นวอลเหรอครับ อยากอยากให้เล่นวอลเหรอหรืออะไรเนี่ย ผมก็คิดอยู่นะว่าผมจะไปอาชีพไหนแต่ผมเล็งไว้แล้วล่ะ อาชีพที่ผมจะไปผมเล็งไว้แล้ว แต่อยาก อยากให้รอส่งของหนึ่งหนึ่งมาก่อนนะ ถ้าส่งของหนึ่งหนึ่งมาผมว่ามันจะแลกได้ง่ายอยู่อะ ไปแบบไปขอแลกกับเขาอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าเว้ย อย่างนี้แม่งมันยากอะ ผมเล่นปืนอาชีพยากสุดละ เล่นปืนอาชีพยากสุดเลย โอ้ไอรอนแมน ถ้าปืนยากอาชีพอื่นมันก็ไม่ยากแล้วแหละ พวกวอลพวกอะไร ไม่ค่อยชอบลำบากดิคนเรา ในบินอยู่นี่ก็เป็น F จง เอฟ จี เบดจงเบดเดอร์แค่นั้นแหละ รวมเซิร์ฟแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย คุณจูล่า รวมเซิร์ฟแล้วเป็นไงบ้าง มีความรู้สึกอะไร มีความประทับใจอะไรบ้าง ลืมเลยมีอีกตัวหนึ่งนี่ว่า มันมีอีกตัวหนึ่งนี่ว่า พักครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากรวมเซิร์ฟพักครับนี่คือ พักบอดแหละหรือว่าพักเล่น หรือว่าพักใจครับ เกาเกาเกา โอ้มันยืนห่างกันจังวะ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน พักก่อน เข้าดูของบางวันใช่ไหมอ่ะ มันก็ต้องมีพักกันบ้าง เดี๋ยวนะ เข้าไปตีของอะไรกันวะ อ๋อ มันเหลือลูน่าตัวหนึ่งเหรอเมื่อกี้ สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ หลังรวม คุณราม เฮ้ย เออ คุณรามรวมเซิร์ฟแล้วเป็นไงเนี่ย ยังเล่นอยู่ไหมเนี่ย เออ คุณรามก็อยู่เซิร์ฟไอ้นั่นปะเซิร์ฟดีที่มารวมเนี่ยเป็นไงบ้างเหรอ เสียชื่อกิลไปครับ อันดับแรกความประทับใจแรกคือ ชื่อกิลผมต้องเปลี่ยน เพราะเขาคิดเซิร์ฟ เซิร์ฟดีเป็นหลักไงเขาเขามาเติมเลขหนึ่งใส่ชื่อกิล Legendary ผมผมต้องไปเปลี่ยนชื่อกิลอะ เหี้ยบัดซบจัดเลย <laughs> ดีนะชื่อตัวละครผมไม่ไม่ทับกันเนี่ย คุณรามยังเล่นอยู่ไหมเนี่ย เออว่าลืมไปเลยว่าช่องเราก็มีคนที่อยู่เซิร์ฟนั้นด้วย คือ เกาเกาเกาวันนี้ทุกคนนะครับผมเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นช่อง stream หลักของช่องผมเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้หน่อยนะครับ มาเลยมาเลย เยสแดงตัวแรกเลยเหรอเนี่ย ฟ้องมึงแดงตัวแรกทำไมวะ <laughs> ไอแชมป์ก็ไปฟูตัวแรกซะ โอ้ เฮ้ย อ๋อมีแดงสองตัว มี FB สองตัวเหรอเนี่ย มึงใครเนี่ย FB อีกตัว อ๋อ คิวเราเองนี่ว่ะ อ๋อ สลับกันแดง เย็ดเค จีเนียส สวยครับ เฮ้ย เฮ้ย เดฟเจ็ด เดฟเจ็ดตก เดฟเจ็ด โอ้ แสบตา เดฟเจ็ดตกครับ ฮัลโหล เดฟเจ็ด เดฟเจ็ด เดฟเจ็ดตก เฮ้ย กูได้เดฟเจ็ดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เดฟเจ็ด เดฟเจ็ด เฮ้ย มาเหมือนกันเลย โอ้ยฟองได้รูจอกเกาะ มาเหมือนกันเฮียเดฟเจ็ด <laughs> เฮ้ย โอ้โห